แม่ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม สาบานใช่ปะ
เอาจะไปทำอะไรเรา
<laughs> อ่ะโอเคนะครับ
ไม่ทำเอาแต่ผ้าใส่
ก็เอาใส่ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับ Line ในรายการช่างใจทางช่องช่างใจและ108 แชร์นะครับ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคที่เพื่อนๆแนะนำมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือการตั้งเวลาซักล่วงหน้านะครับ ก็คือกดปุ่มนี้เนาะ delay end นะครับ ตั้งเวลาสิ้นสุดเนาะก็ หลังจากที่เราเปิดเสร็จแล้ว นะครับ แล้วก็กดปุ่ม delay end มันจะเป็น 1 แล้วก็ตัวข้างหลังเนี่ยคือตัว H ย่อมาจาก hour หรือ hour แปลว่าชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงก็คือซักทันทีนั่นแหละนะ <laughs> แล้วก็ 2 ชั่วโมงก็คือมันจะซักเสร็จ นับจากนี้ไปในอีก 2 ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้มันเวลา 2 ทุ่มของวันที่ 29 นะครับ แต่ว่าผ้าของเราเนี่ยคือยังไม่มียังมีแล้วแต่ว่าเนี่ยมีแล้วแต่ว่ามันยังไม่หมดมันจะเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้จากคำบอกเล่าของแม่เนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าผ้าพร้อมแล้วก็ใส่ลงไปในถังให้พร้อมนะครับ รวมทั้ง จริงๆควรจะใส่นะ เพราะว่ามันต้องชั่งน้ำหนักผ้าอะไรหรือเปล่าไม่รู้ทันทีที่แบบเรากดสตาร์ทนะยังไม่เคยลองเหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบต้องวางแผนเยอะอยู่เหมือนกันเนาะแต่คือเราจะแก้ปัญหาแบบการลืมซักหรือว่าการซักแล้วถ้าเรายังไม่เอาไปตากอย่างเงี้ยมันก็คือจะเป็นมันจะอับมันจะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผ้าชื้นนะเนาะนึกออกไหมประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็โปรแกรมเนี้ยเมนูเนี้ยก็คือจะมาช่วยปิดแกลบช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเราใส่ผงซักฟอกเอาไว้แล้วนะครับอ่ะต่อนะ ก็ ตอนนี้ของเรา วันที่ 29โอ้ย นาฬิกา 29 มกรานะครับ เวลา 2 ทุ่มเนาะซึ่งแม่บอกว่า9 โมงน่าจะเริ่มซักผ้านะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็นับไปอีก 13 ชั่วโมงเนาะ เพราะว่าถ้า 8 โมงเช้าพรุ่งนี้ก็คือ 12 ใช่ไหมแล้วก็ซึ่งผ้าก็จะยังไม่พร้อมที่จะเอามาใส่ถังทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับเราก็กดไป 13 ชั่วโมง มันตั้งได้24 ชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้แอบกดดูกดเล่น 24 ชั่วโมงแล้วก็กลับมา เซตศูนย์นะครับกดใหม่ 13 ชั่วโมง 13 ชั่วโมงผ้าจะถูกซักเสร็จนะครับ มันน่าจะซักเริ่มซัก1 ชั่วโมงให้หลังเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เราเลือกนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นโปรแกรม ซักสะอาดพิเศษอะไรเงี้ยมันก็จะใช้เวลานานกว่าปกติใช่ไหมรวมทั้งถ้าเราเพิ่มเวลาซัก เวลาล้างเวลาปั่นอะไรเงี้ยนะครับ อย่างที่เคยสอนเอาไว้ไปแล้วแบ่งปันเอาไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ <coughs> ส่วนตัวเราเนี่ย ไม่มีหน้าที่เอาผ้ามาใส่นะครับ แต่เราก็จะต้องมาเก็บภาพนะครับว่ามันจะซักเสร็จ ภายในเวลา 13 ชั่วโมงนับจากนี้จริงหรือไม่นะครับซึ่งเราไม่ได้นอนที่บ้านหลังนี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะตื่นสายด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะตั้งเวลาเอาไว้เป็น 13 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะมา ดูการทำงานของมันนะครับเอาสัก 12 ชั่วโมงแล้วกัน12 ชั่วโมง 30 นาทีแล้วกัน 12 ชั่วโมงครึ่งนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะกดเริ่มนะครับตรงนี้ แล้วก็เริ่มตรงนี้ อ่ะดูนะ ว่ามันจะชั่งน้ำหนักผ้าอะไรหรือเปล่านะครับ มันชั่งน้ำหนักผ้าด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเอาผ้า ใส่เข้าไป อ่ะ DC ย่อมาจาก door close แปลว่าปิดประตูปิดฝาถังนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาผ้าใส่ นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันชั่งน้ำหนักผ้าไม่ได้ก็ ใส่น้ำมาน้อยอีกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับเรื่องเยอะอยู่เหมือนกันนะเครื่องซักผ้าอัตโนเนี่ยนะ <laughs> ใส่ผ้าไปนิดนึงหลอกให้ว่า ตั้งใจจะซักจริงๆนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าถังเปล่านะครับ แต่คือการชั่งน้ำหนักผ้ามันคร่าวๆนะครับมันไม่ได้แบบเป๊ะๆขนาดนั้นไม่น่าจะไม่ได้ถึงกับขั้นขีดนะน่าจะเป็นกิโลมากกว่านะครับ อ่ะเบื้องต้นถ้าเกิดว่ามันหมุนมันอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วมันหยุด นะครับแล้วก็แบบนับเคาน์ดาวน์นับเวลาถอยหลังอะไรเงี้ยแสดงว่าเป็นอันใช้ได้นะ สำหรับการตั้งเวลาซัก ล่วงหน้านะครับตั้งเวลาสิ้นสุด อันนี้มีเพื่อนๆแบ่งปันมานะครับใน คอมเมนต์ใต้คลิปใน YouTube เนาะ ช่วงนี้ไป fast forward นะ จะไม่ตัดทิ้ง เพราะอยากรู้ว่า อ่ะ โอเค น่าจะได้นะครับ ตรงนี้จะขึ้น 13H นะ 13R 13 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไฟกระพริบตรงปุ่ม delay end หรือตั้งเวลาสิ้นสุดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็นับเวลาถอยหลังละ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณ 8:30 มาดูกันอีกทีนะครับ ว่าน้องจะซักไหมอะไรไหมนะ <laughs> แล้วก็บอกแม่ส่งเวรแม่เอาไว้แล้วนะครับ ว่าอย่าลืมเอาผ้าทั้งหมดมาใส่ในถังด้วยนะอ่ะระหว่างนี้ถ้าเราเปิดฝาเขาก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ DC นะ door close ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะมีการทดเวลาออกไปอีกนะครับ ตามเวลาที่เราเปิดฝาถังค้างเอาไว้นะ โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ครับ ดูดิ แค่นี้คลิปก็ได้แล้วอะน่าจะ8 นาทีอะ ตอนนี้ถึงเวลานะครับ 8:44 นะ จริงๆเกินมาด้วยนะครับ ถ้ามันทำมันคงเริ่มทำไปแล้วนะ แต่ว่าถ้าจะให้มันนอนเฝ้าทั้งคืนก็ไม่ไหวนะฮะ โอน500จะเฝ้าให้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับ ฮะ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ใครเหรอคือเรากูจะนี่แหละ
แม่ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม สาบานใช่ปะ
เอาจะไปทำอะไรเรา
<laughs> โอเคนะครับ
ไม่ได้ทำเอาแต่ผ้าใส่
ก็เอาใส่ชิ้นสุดท้ายตอนกี่โมง
น่าจะสอง
8 โมง
ได้
โอเค ก็เชื่อคำแม่นะครับ มันก็คงทำได้จริงนั่นแหละเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็ทำงานไปแล้ว ไม่ เหลืออีก 29 นาทีเสร็จนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ให้ดูเวลาก็คือ 8:48 นะ แสดงว่ามันเริ่มมาสักพักแล้วนะครับ โหมดซักเร็วนะ มันใช้เวลา 45 นาทีโดยประมาณนะ จากประสบการณ์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ สำหรับปุ่ม Delay End นะ สำหรับท่านที่อยากซักผ้าให้มันเสร็จพอดี แล้วก็เอานำไปตากเลยอะไรเงี้ย ไม่ทิ้งไว้ให้มันเป็นผ้าชื้นเนาะ อยู่ในถัง แล้วก็ให้เกิดกลิ่นอับ นั่นนี่โน่นอะไรต่างๆเนาะโอเคครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอบคุณด้วยสำหรับท่านที่แนะนำวิธีการมานะครับ ซึ่งส่วนตัวก็คงไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าอยู่บ้านตลอดนะครับ ผ้านี้ก็ซักทุกวันนะครับสำหรับแม่นะ แต่ว่าเราก็อาจจะมีใช้บ้าง แต่ว่าเครื่องของเราเครื่องใหม่โตชิบ้าน่าจะทำไม่ได้นะฮะยังไงก็แล้วแต่นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แชร์ subscribe นะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ